สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม ZisSeaCH วันนี้เราจะมารีวิวเกม JetpackJoyride ซึ่งเป็นเกมเก่าที่สนุกเกมหนึ่งเลย เราไปดูกันดีกว่าว่า gameplay เป็นยังไงนะครับ เริ่มมาก็จะมีให้เลือกสามอันนะมีดูวิดีโอแล้วก็เสียเงิน แล้วก็ไปแบบฟรีๆเลย เสียเวลา แล้วก็ไปเรื่อยๆ วิธีการเล่นก็กดเพื่อให้มันบินนะฮะ แล้วก็เก็บเงินตามทาง ก็เป็นเกมที่เล่นง่าย สบายๆฮะ ก็ไปเรื่อยๆ แบบนี้เลย แล้วก็รอ เอ้ย เกือบโดน มาดูกันดีกว่าว่าเราจะไปไกลแค่ไหนนะฮะ ไป ยาวๆ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นสปินเอาไว้หมุนนะฮะ อันนี้ก็เป็นโล่ไว้เก็บกัน damage ได้หนึ่งรอบ นี่เป็นเลเซอร์ฮะ ให้หลบ อย่าไปโดนมัน แล้วนี้สปินอีกแล้ว โอ้โห โอ้ย อันนี้เป็นกล่องสุ่ม เราได้หุ่นยนต์นะฮะ กระโดดสูง แล้วก็ความสามารถก็ล่อนได้ ถ้ากดค้าง เฮ้ย เกือบโดน แล้วก็ถ้าเราอยู่บนหุ่นยนต์แบบนี้ก็จะกัน damage โอ้ ไม่ทันไรโดนซะแล้ว ไป ดูสิว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหน โอ้ย สปิน สองอันเลย เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้เป็นเงิน ก็เก็บไป เออ โดน damage แล้วฮะ โลหาย ดูซิว่าจะมีกล่องสุ่มให้เราอีกไหม เอ้ย มีโล่ ไปอยู่ เออ เอ้ย โอ้โห เก็บ เอ้ย มีกล่องเป็นไร รอบนี้เป็นมังกร มังกรก็ความสามารถประมาณนี้ แต่ไม่ดีเท่าไหร่ สำหรับผมนะ เอ้ย มีสปินสองอัน เก็บ โอ้ย โดน ตอนนี้เรามีสปินห้าอันนะฮะ จรวดหลบ เออ โดน แล้วก็ถ้าเก็บสปินมาเสร็จ เราก็ต้องมาสุ่ม ดูกันว่าได้อะไรมั่ง นี้ไม่ได้อะไร อันนี้ได้บูสตอนเริ่ม ไม่ได้ ไม่ได้ เอ้ย ได้ไดนาไมต์เพิ่มระยะไกลให้นิดนึง อันนี้ได้เงิน ก็หลังจบเกมเรากลับมาที่หน้าโฮมอะ แล้วก็มาตรงนี้ power up มีให้อัพของได้นะฮะ นี่คือ boost อันนี้คือโล่ แล้วก็จะมาตรงนี้ เป็นยานพาหนะที่สุ่มจากกล่อง แล้วรู้สึกซื้อ skin ได้ตรงนี้ นี่มี skin อยู่ ตามนี้เลยฮะ ก็เป็นว่าขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะฮะ